สวัสดีครับ วันนี้รุ่งครับอยู่ที่สนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตนะครับที่ท่านเห็นด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นกรีนกอล์ฟนะครับเป็นสนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตนะครับแล้วก็รุ่งครับพามาดูที่ดินแปลงพรีเมียมแปลงสวยแปลงงามอีกแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในสนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตตำบลวังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวิวสนามกอล์ฟนะครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตในโครงการนะครับสายหลักเลยติดถนนสายหลักสายเมนนะครับน้ำไฟพร้อมสาธารณูปโภคพร้อมครับแล้วก็ด้านหลังจะติด lake หรือว่าติดคลองในโครงการสนามกอล์ฟเรานะครับเดี๋ยวรุ่งครับพาไปดูไปชมที่ดินและฟังรายละเอียดเงื่อนไขราคากันนะครับพิเศษอีกแล้วรุ่งครับจัดให้เชิญครับแปลงนี้เลยที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านะเป็นวิวกรีนวิวสนามกอล์ฟวิวแฟร์เวย์นะครับสนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตนะครับนี่ครับด้านหลังแปลงเนี่ยจะติด lake นะครับติด lake ในโครงการนะครับติด คลองนะครับในสนามกอล์ฟนี่ฮะเนี่ยตอนนี้รุ่งครับยืนอยู่หลังแปลงนะครับแปลงหมายเลขสิบสี่นะครับมีเนื้อที่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับสนนราคาพิเศษอีกแล้วนะครับรุ่งครับขายราคาและเงื่อนไขพิเศษนะครับรับพิจารณาทุกเงื่อนไขนะครับสดผ่อนคุยกันนะครับขาดเหลือคุยกันนะครับทักมาคุยมาเจรจากันนั่นวิวสนามกอล์ฟสวยงามมากครับ นี่ เดี๋ยว ฟังรายละเอียดและเงื่อนไขราคากันที่ดินแปลงนี้นี่ครับแปลงหมายเลขสิบสี่เนาะสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดตารางวามีหมุดเขตบอกเรียบร้อยนี่ครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับนี่ แดงๆเนี่ยครับนี่ก็ติด lake ในสนามนะครับนี่ถึงรั้วนั่นเลยนะครับถึงรั้วที่ลูกค้าซื้อไปแล้วแปลงนั้นนะครับแปลงนั้นเนี่ยเจ้าของเป็น นักธุรกิจนะครับอาหารญี่ปุ่นชื่อดังนะครับชื่อดังของเมืองไทยเลยนะครับนี่ครับนักธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยนะครับแล้วก็ซื้อแปลงนั้นโอนสดไปเรียบร้อยนะครับแปลงนั้นหมายเลขสิบสาม นี่ตอนนี้เราอยู่แปลงหมายเลขสิบสี่เนาะนี่ครับอยู่กลางแปลงนะครับรุ่งครับพามาดูนะครับ แปลงนี้นะครับหมายเลขสิบสี่นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดตารางวาแปดล้านเก้าแสน ห้าหมื่นบาทมีทอนแล้วกันเนาะน่านะครับสนนราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตารางวานะครับอยู่กลางแปลงนะครับที่ดินแปลงนี้หันหน้าทิศตะวันออกนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสายหลักสายเมนนะครับน้ำไฟพร้อมสาธารณูปโภคพร้อมนะครับที่ท่านเห็นนะครับด้านหน้าดิบๆเนี่ย ถนนคอนกรีตห่างคลับเฮาส์นะครับนั่นขาวๆนั่นคือคลับเฮาส์คลับเฮาส์ห่างคลับเฮาส์ประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นนะครับเข้าออกสะดวกมากนะครับเข้าออกทางพหลโยธินนะครับผ่านคลับเฮาส์มาในสองกิโลก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วก็ ห่างคลองระพีพัฒน์นะครับคลองระพีพัฒน์จะไปทางนี้นะครับก็ประมาณหกร้อยเมตรก็จะถึงคลองระพีพัฒน์นะครับระหว่างคลองสามคลองสี่นะครับวิ่งเข้าออกสะดวกสองสองทางเลยนะครับทั้งสองทางเลยนี่อยู่กลางแปลงนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตในสนามกอล์ฟเนี่ยยี่สิบเก้าเมตรโดยประมาณนะครับลึกเจ็ดสิบห้าเมตรโดยประมาณนะครับ สนใจทักมาคุยมาเจรจากันนะครับพร้อมสร้างแล้วนะครับพร้อมขึ้น บ้านสวยๆงามๆนะครับคฤหาสน์หรูๆนะครับสักแปลงสักหลังนะครับนี่ครับนั่นคือคลับเฮาส์นะครับใกล้คลับเฮาส์มากนะครับด้านหลังติด lake นะครับเห็นวิวสนามกอล์ฟเลยนะครับแปลงหมายเลขสิบสี่นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดตารางวาหรือว่าหนึ่งไร่เศษๆนะครับนี่ครับ สาธารณูปโภคพร้อมมากครับ นี่ครับเดินทางสะดวกนะครับสนใจทักมาคุยมาเจรจานะครับลุงครับรอจัดให้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่เพจ Facebook ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้าแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับติดตามนะครับลุงครับจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลแบบนี้ทำเลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับนี่ครับ จากนั้นจากรั้วนะครับนี่ตามนี้เลยนี่เรายืนอยู่หน้าแปลงแล้วนะครับถึงหลักเขตเนี่ยยี่สิบเก้าเมตรนะครับยี่สิบเก้าเกือบเกือบสามสิบนะครับนี่ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับนี่ครับ โอเคสนใจทักมาคุยมาเจรจากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ